สวัสดีชาว TIME กระแสพบกับผมไทเมอร์กับช่อง TIME กระแสนะครับ TIME กระแสวันนี้พาคุณผู้ชมนะครับไปชม แฮชแท็กมุกมาพาเพลินนะครับ แต่ก่อนจะไปเพลิดเพลินนะครับกับมุกดานะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับ ก็สามารถกดปุ่มติดตามได้ที่ปุ่มด้านล่างนะครับ พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ วันนี้ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มารับชม แฮชแท็กมุกมาพาเพลินกันเลยครับ ทวิตแรกนะครับ มุกดาสเตชันนะครับ อย่าน่ารักไปกว่านี้ เท่าที่เธอมีก็เก็บอาการไม่อยู่แล้ว เครดิต พี Panda เค เอ็ม Official นะครับ พรุ่งนี้ใครไปบ้านในหม่งมีสิทธิ์ได้โปสการ์ดกับพวงกุญแจฮิปโปด้วยนะ แฮชแท็กมุกมาพาเพลิน เครดิต ไอจีนรินรักนะครับ นะครับ ใครไปบ้านในหม่งพรุ่งนี้นะครับ เตรียมรอรับได้เลยนะครับ กับพวงกุญแจนะครับ พี่รำนะครับ ตอนไม่เคยเจอเห็นแต่มุมสวยกับมุมนิ่งๆ พอมาเจอตัวจริงได้เห็นมุมเผลอ มุมโก๊ะโก๊ะงงๆ คือน่ารักมากอ่ะ เอ็นดูแท้ที่สำคัญคือสวยทุกมุม มุกมาพาเพลิน นะครับ ขอบคุณพี่ร่ำนะครับ สำหรับภาพสวยๆนะครับ <laughs> นะครับ อมยิ้มกรุ้มกริ่มแบบเนี้ยก็คือหมั่นเขี้ยวเข้มมุก Official นะครับ รถยังมีจอดแต่รักมุกตลอดไม่เคยจอดเหมือนรถนะครับ นะครับ เครดิต ไอจี น้องตะมุกนะครับ มุกดาสเตชันนะครับ ขับรถยังมีแวะพัก แต่เธอน่ารักไม่มีพักบ้างเลย <laughs> คุณฝอยทองนะครับ หลงตัวเองไม่เป็นไร แต่ถ้าหลงเข้ามาในใจไม่ออกไปแล้วนะ ง้อ เค เอ็ม Story คนอื่นลงรูปตะมุกยิ้มน่ารักน่ารักอ่ะและสวยๆกันอ่ะ ส่วนเราขอลงขอบคุณแรงบันดาลใจจากมุกที่ทำให้เราอ่ะกลับมาเพิดจิตเพิดใจอีกครั้งในช่วงโควิดนี้ อยู่บ้านเบื่อๆเลยกลับมาจับคู่กันในรอบหลายปี ฝีมือก็จะทะลุทุลักทุเลนิดนึง ไม่นิดแล้วมั้ง <laughs> ขอบคุณที่ทำให้เราได้กลับมาทำมันอีกครั้ง นะครับ คุณ เค เอ็ม Story วาดรูปสวยมากเลย <laughs> และหลายคนอาจจะมาแบบเป็นคำคมนะครับ คำคมแบบสะกิดใจนะครับ <laughs> มุกมาพาเพลินนะครับ อ่า แฮชแท็กมุกมาพาเพลินนะครับ ไม่ใช่ แฮชแท็กมุกดาพาเพลินนะครับ อ่า ยังไงถ้าเกิดใครที่จะเข้าไปเล่น แฮชแท็กนี้นะครับ ก็ให้สังเกตว่าเป็นมุกมาพาเพลินนะครับ เข้มมุก Official นะครับ ขึ้นชื่อว่าคนของใจจะใกล้หรือไกลยังไงก็รัก <laughs> นะครับ มุกดาสเตชันนะครับ ใกล้ถึงวันเด็กแล้ว รับเด็กไปเลี้ยงไหมจ้า <laughs> อันนี้ไม่ได้มาเป็นคำคมนะครับ แต่มาเป็นคำพูด ในเวอร์ชันนี้น่ารักดีนะครับ น้องมุก <laughs> คุณสกายไลน์นะครับ ส่งรูปลูกสาวคนสวยของอีแม่มาเล่นแท็กกับทุกคนค่ะ รีบวาดแบบขั้นสุดเมื่อเห็นแท็ก วาดไปก็คิดถึงไป หนูอยู่ไหนคะลูก มาให้แม่ค่ะ หายคิดถึงหน่อยค่ะ นะครับ ขอบคุณรูปจากคุณสกายไลน์นะครับ ลายเส้นสวยมาก Panda เค เอ็ม Official นะครับ ไอ้เต้าความสดใสของแม่ด้า คนอะไรน่ารักจริงๆ หลงไม่ไหวแล้ว นี่ครับ เทศกาลขุดรูปก็มานะครับ <laughs> นะครับ ถ้าเกิดใครจำได้นะครับ รูปนี้ มุกดาสเตชันนะครับ คนดีชอบแก้ไข คนอะไรน่ารักจัง <laughs> ก็คนอย่างคุณน้องมุกดาไงครับ <laughs> คุณเอจริยานะครับ บอกอย่าลืมใส่แมสกันนะคะ ด้วยความห่วงใยจากมุกดาคนสวย ขอบคุณเจ้าของภาพค่ะ นี่ครับ ช่วงนี้ไปไหนมาไหนก็อย่าลืมใส่แมสกันนะครับ นี่ครับ คุณสกายไลน์นะครับ อีแม่ได้รวบรวมแคปชั่นเท่าที่อีแม่จำได้อะ เพราะมันเยอะมาก ใครจะไปหาไปจีบสาวก็เอาเด้อ ไม่มีใครยอมใครจริงๆ อีฉันรักใน energy นี้ ขออนุญาตเจ้าของแคปชั่นทุกคนเด้อ ก็เป็นแคปชั่นนะครับที่วันนี้แต่ละคนนะครับเล่น แฮชแท็กมุกมาพาเพลินนะครับ อาจจะเป็นใครก็รับชมได้เลยครับ หรือใครที่อยากจะมาชมเต็มๆนะครับ ก็สามารถเข้า Twitter นะครับ แล้วก็พิมพ์ แฮชแท็กมุกมาพาเพลินกันได้เลยนะครับ รับรองว่าเพลินจริงๆนะครับ แฮชแท็กนี้ หน้าผากนุ่มดีต่อใจ ไปนอนได้แล้วมั้ง แม่ลูกคู่นี้หลับทั้งยืน <laughs> อันนี้ก็เป็นแคปชั่นครับ คุณณัฐิพรนะครับ เพลินมากยิ่งมองยิ่งเพลิน เพลินในจิตในใจซะเหลือเกิน มีเสน่ห์เหลือเกินลูกเอ้ย เป็นการถ่ายรูปแนวสตรีทที่เท่มากๆ เพลินตามากจริงๆ สวยทุกที่สวยทุกแสง <laughs> อันนี้เครดิต ไอ จี นะครับ ณรินทร์รักษ์นะครับ คุณหญิงกิรติและลูกทิพย์ของเธอนะครับ และหนึ่งในนั้น ก็เธอคือเธอคนนี้ ที่ฉันนั้นโชคดี ที่เราได้พบกัน จากหนึ่งในร้อย หนึ่งจากในล้าน ได้มาร่วมทางเดิน ให้หนึ่งใจฉันได้เจอกับรักดีๆอ่ะมุกมาพาเพลินนะครับ ถ้าเสียงขัดหูใครไปก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณอัลรัมนะครับ คือหน้าปกติมุกจะนิ่งๆใช่ไหมก็แอบกลัวแหละเกรงใจอ่ะ แต่พอชวนคุยแล้วมุกยิ้มใส่อีฉันอ่ะตัวแทบล้มอ่ะ อานุภาพรอยยิ้มของเธอช่างรุนแรงต่อใจ ครับเข้มมุก Official นะครับ แคปชั่นอาจจะหมดแต่รักไม่เคยหมดจากหัวใจ คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับ รอยยิ้มที่เกิดขึ้นโดยไม่มีสาเหตุ มักจะมีเรื่องราวของพิเศษซ่อนอยู่ อ่ะ แคปชั่นแต่ละคน <laughs> สุดยอดอะ มุกดาสเตชันนะครับ ไหนๆมีใครคิดถึงกันบ้าง อ่า มุกดาพาเพลินนะครับ คุณน้ำสอใสนะครับ ผู้ที่ถ่ายรูปตามุกได้สวยมากๆนะครับ ถ้าน้องมุกผ่านเข้ามาอยากให้น้องรู้ว่ามีคนรักและให้กำลังใจอยู่ตรงนี้เสมอ นะครับ มุกดาสเตชันนะครับ คิดถึงกันไหมนะ เครดิตนะครับ พี่น้ำสอใสนะครับ เข้มมุกนะครับ ลัท ลัทธิหัสรินนะครับ ทำอะไรอยู่จ้าคนสวยของอีแม่ อ่า น่าจะเซ็นลายเซ็นนะครับ <laughs> เด็กในหมง นะครับ Panda เค เอ็ม Official นะครับ คิดถึงสาวฮอตคนนี้จังเลย อ่า เข้มมุก Official นะครับ มองมองดู เอ้ย ใครกันนะ สวยจัง <laughs> สวยจริง สวยจริง ไม่ขอให้เขาได้เรา ขอให้เขาได้กันอ่ะ สโนมุกกับคนแคระทั้งเจ็ด <laughs> สุดยอด สุดยอด <laughs> ชอบ ชอบอันนี้ นะครับ คุณปากการ์ตูนนะครับ อายะ เลิฟ ใส่ใจได้แต่มอง หัด <laughs> อ่า บ้านหัสรินนะครับ คนดีคนสวยคนเก่ง คนทางนี้คิดถึงจังเลย เครดิตบ้านหัสรินนะครับ ภาพนี้ คุณบานาน่านะครับ บอกว่ารอยยิ้มของมุก นะครับ Panda เค เอ็ม Official นะครับ ความสวยที่เพลินตา แววตาที่เพลินใจ มองยังไงก็สวยมากเลยลูก ดีต่อใจแม่ด้ามากๆ มองเพลิน ให้นั่งมองทั้งวันน่ะยังได้ค่ะ มุกมาพาเพลิน เครดิต ไอจีลูกสาว มุกดาสเตชันไม่ใช่แม่นาคแต่ทำไมคิดถึงมากก็ไม่รู้ สุดๆสุดๆนะครับคุณมุกดาสเตชันนะครับส่งยิ้มให้ไปส่งใจกลับมาหน่อย คุณบานาน่านะครับบอกว่าเจ้าตัวน้อยๆแต่สวยมาก คุณแพนด้าเกม Official นะครับบอกว่ารอยยิ้มที่มองเพลินตามองแล้วยิ้มตาม เครดิตภาพแม่ร่ำนะครับ แม่ร่ำก็ถ่ายรูปสวยมากนะครับ คุณแม่แพนด้าอีกแล้วนะครับแม่ได้อยากให้ไปร่วมกิจกรรมโปรโมชั่นวันเด็กที่บ้านในหม่งพรุ่งนี้จังเลยอ่ะ เครดิต ไอ จี Story ณรินรักนะครับอ่าก็จะได้พวงกุญแจนะครับพี่โป คุณปาร์ตี้นะครับไม่ใช่แม่นาคแต่ทำไมคิดถึงมากก็ไม่รู้ <laughs> นะครับ คุณส้มแพรวนะครับลงรูปบ่อยๆนะคะแม่ตามกดไลค์ให้อยู่นะอ่าเครดิต ไอ จี ณรินรัก คุณนัชชานะครับบอกพาลูกสาวมาแอบดูแม่ๆอย่าติดแท็กผิดกันเนอะ <laughs> อ่าแฮชแท็กมุกมาพาเพลินนะครับมอม้าไม่ใช่ดอเด็กนะครับ คุณหญิงกิรตินะครับ อ่าแอบดูหน่อย คุณหญิงกิรติและลูกทิพย์ของเธอตากล้องรูปนี้เขาถ่ายรูปได้เฉียบ เอ๊ะใครถ่ายนะ <laughs> นะครับมุกดาสเตชันนะครับคิดถึงมากมุกมาพาเพลิน คุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับคนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ นะครับเข้มมุกครับที่สลินนะครับสวัสดีคนสวยสวยจริงๆจังๆนะคนนี้ อ่าอันนี้ก็จะเป็น จะเป็นคลิปที่พี่เข้มบ่นนะครับบอกไม่มีใครซื้อกาแฟให้เลยเมื่อคืนก็โดนแกล้งอ่ะ <laughs> โดยน้องน้องตะมุกเราก็นะ <laughs> อ่ะอันนั้นเข้มมุกนะครับบอกยิ้มหวานขนาดนี้มีแฟนหรือยังจ๊ะ นะครับคุณจิ๊บจิ๊บวารุณีนะครับดูดูดูทำหน้าตาเข้าใครจะไม่รักละต้ามุก เนี่ยครับ นะครับนางฟ้าชัดๆแอดสามตะลึงนะครับใครเรียกหนูมุกแอบอยู่อย่าเอ็ดไปนะแม่แม่ นะครับ เค เอ็ม ลี่ยุนจินะครับ ชอบมองไปที่ตาตะมุกอ่ะมองแล้วเพลินยิ่ง ตา ตะมุกอ่ะตอนสดใสมันวิ่งวิ่งอ่ะทำใจกระชุ่มกระชวยมากเลย ดูรูปทีไรอ่ะต้องตาก่อนอ่ะโดนตกด้วยสายตาวิ่งวิ่งไปคู่นี้ นะครับ แม่ดาของตะมุกนะครับ อยากเห็นยิ้มแฉ่งแบบนี้ทุกวัน ยิ้มเยอะๆนะลูก <laughs> นะครับ หน้าผากนุ่มดีต่อใจนะครับ แค่ชุดธรรมดาถ่ายข้างถนนน่ะ แม่มุกมาพาเพลิน ตาเพลินใจแม่จริงๆ นะครับ Panda Game Official นะครับ อยากเจอคนน่ารักสวยทุกมุมมอง มองเพลินไปทั้งวัน ไปติดตาม ไอ จี ณรินทร์รักกันนะครับ อ่า ก็สามารถไปติดตามนะครับ น้องตะมุกนะครับ ใน ไอ จี นะกันได้นะครับ นี่ครับ ไอ จี นี้เลยนะครับ นะครับ ไอ จี นี้ครับ ก็สามารถไปส่องกันเพลินๆเลยนะครับ รับรองว่ามุกมาพาเพลิน จริงๆนะครับ อ่ะสำหรับใครนะครับที่อยากจะเพลินๆไปกับการอ่านอ่าทวิตนะครับ ก็สามารถเข้าที่ Twitter นะครับ แล้วก็พิมพ์ แฮชแท็ก มุกมาพาเพลินกันได้เลยนะครับ รับรอง ได้ว่าจะเพลินกันจริงๆเลยนะครับ นี่ถ้าให้ผมอ่าน twitter ทั้งหมดนะครับ คงยาวไปถึงแบบ สี่ห้า ชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ เรียกเพราะว่าแต่ละคนนะครับได้เอ่อพิมพ์ status ในทวิตนะครับ เรียกได้ว่าแบบเอ่อสะกิดใจแบบฟินๆกันเลยทีเดียวนะครับ ยังไงก็ถ้าคิดถึงน้องมุกนะครับ ก็สามารถไปติดตามน้องมุกที่ ไอ จี ตามุกได้เลยนะครับ และก็วันนี้ก็คงจะหายคิดถึงน้องตามุกกันแล้วใช่ไหมครับ ยังไงสำหรับวันนี้นะครับ ถ้าเกิดใครถูกใจคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง TIME กระแสนะครับ อย่าพลาดที่จะลืมกดปุ่ม Subscribe นะครับ พร้อมกดปุ่มกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปหน้าๆกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผมไทเมอร์นะครับ ต้องขอลาทุกท่านไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ สวัสดีทุกท่านครับ